คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่อยากทำมากๆเลยบักป๊อปเราจะไม่อยู่กับเราแล้วจะไม่อยู่กับเราแล้ว
ไม่อยู่กับเราแล้ว
จะไปแล้วเมื่อคืนโพสต์เล่นๆว่าจะขายคันนี้นะครับผมก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงราคาลงรายละเอียดไปนะครับกะว่าจะไม่มีคนซื้อหรอกแต่ว่าดันมีคนซื้อแล้วก็โอนตังมาแล้ว
เย้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับโอ้โห
ครับผม
ก็อันนี้ก็ซื้อไว้พี่ตีก็เดี๋ยวจะจ่ายเป็นเงินสดเลยนะครับผมก็อันนี้100,000เหรอครับ
ครับผม
โอ้โหมันจะเยอะไป
รับก่อนรับก่อน
รถผมไปแล้วครับรถผมไปแล้ว
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรง คำพูดที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาภายในรายการเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนอยDaivoอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านไดโวไม่ได้เลย มันจะดึงเป็นสนุกไม่ได้เลยคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่อยากทำมากๆเลยแล้วก็ นี่ครับดู บักป๊อปเราจะไม่อยู่กับเราแล้วจะไม่อยู่กับเราแล้ว
ไม่อยู่กับเราแล้ว
จะไปแล้วเมื่อคืนโพสต์เล่นๆว่าจะขายคันนี้นะครับผมก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงราคาลงรายละเอียดไปนะครับกะว่าจะไม่มีคนซื้อหรอกแต่ว่าดันมีคนซื้อแล้วก็โอนตังมาแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาจ่ายเงินสดเลยนะครับผมก็ เขาบอกว่าเขาดูจากในคลิปมานะครับผมแล้วก็เห็นรถแล้วพี่นอยประกาศขายก็เลยว่าเก็บไปนะครับผมก็อันนี้ก็ที่เสียดายที่สุดเลยก็คือแบบเนี่ยครับล้อ โอ้วันที่เราขี่ลุยฝนไปเปลี่ยนเลยเนี่ยไปเปลี่ยนปั๊มไปเปลี่ยนจานไปเปลี่ยนตอนแรกเราว่าจะเปลี่ยนแค่ปั๊มสักพักเราก็โดนจานสักพักเราก็โดนโช้คแล้วก็สุดท้ายอดใจไม่ไหวก็คือโดนล้อโดนล้อก็ต้องร้องไห้ ไม่ใช่โดนล้อแต่งล้อแต่งล้อแต่ง ไม่อยากจะตลกเลยครับคลิปนี้คือแบบ มันจะไม่อยู่กับเราแล้วจริงๆคือแบบผมไม่น่าประกาศขายเลยจริงๆแล้วไม่น่าแบบ ไม่น่าโพสเลย ทำไปก็เยอะเลยนะครับคันนี้ก็ใครชอบก็ไปดูซีรีส์รถป๊อปได้นะครับผมก็ซีรีส์รถป๊อปก็สนุกครับแล้วก็ชอบมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบชอบมากเลยคือล้อเนี่ยครับผม เสียดายมากเลย แล้วสภาพรถก็โคตรดีเลยนะครับคันนี้คือแบบขับดีวิ่งดีไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยสักอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโทรหาพี่เขาก่อนพี่เขาหลงทางอยู่จริงๆพี่เขาเป็นรุ่นพี่ในกลุ่มนี่แหละแล้วเขาก็แบบอยากจะซื้อก็เลยว่าจะมาดูรถแต่จริงๆเขาอะล้อจริงๆอะเราซื้อล้อต่อจากเขานะอันนี้จริงๆเป็นล้อเขาแล้วเขาจะซื้อรถคืนเพราะว่าเขาอยากได้ล้อเขาคืน ก็เลยแบบ นี่ไป โทรหาพี่ตีก่อน เขาชื่อพี่ตีนะครับ
เหรอ
ฮัลโหลครับพี่ตีถึงไหนแล้วครับ
อ่า อยู่เนี่ยครับข้างร้านแล้วครับ
เอ้าฟังร้านแล้วเหรอ
ข้างร้านแล้วครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวนอยเดินออกไปรับครับเนี่ยร้านนอยที่เปิดไฟสว่างสว่างอะพี่ตีเดินมาได้เลยครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับเจอกันครับ โอ้โหเขามาถึงแล้วครับคนดู อันนี้ไงพี่ตีมาแล้ว คนซื้อมาแล้วครับน้องๆ พี่ติเข้ามาเลย
อ้าว
สวัสดีครับพี่ติครับโอ้โห
ครับครับ ครับผม เอ้ย
ดูรถก่อนเลย
ขอชมรถหน่อย
โอเค
อันไหนคันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้โอ้โหอันนี้
อันนี้เพิ่งมา
ไม่เอาไปออกทริปเอาไปได้ออกทริป
ออกทริปอ๋อครับผม
อันนี้รถหาตังค์
หาตังค์โอ้ย
อันนี้รถหาตังค์นี่รถเสียตังค์
เสียตังค์
โอ้โห นี่มันก็จะมีตำหนิอยู่แค่ตรงนี้
อ๋อครับ
ที่เป็นรอยแตกก็วันนั้นถ่ายคลิปกับน้องเล่นกัน
อ่า
แล้วก็กะว่าจะเบรกตรงนี้แหละ
ครับ
เบรกไม่อยู่
เดี๋ยวไม่อยู่
ลื่นชนขาน้องไอ้น้องตะกล้องไปแตกเลยแต่ขาน้องไม่แตกนะแต่รถแตก
เออแต่ เออ
แล้วก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งรถมันแรงน่าจะแรงเกินอ่ะสีมันเลยน่าจะหลุดออกไป
อ๋อ สีได้หลุดใช่ไหม ไม่ได้อัดฉีดหลุดใช่ไหม
ไม่ได้อัดฉีดรถ
รถแรง
มันน่าจะแรงเหมือนคันนี้
ครับ
เนี่ยคันนี้ก็แรงแรงพอสมควร ก็อันนี้ก็ซื้อไว้พี่ตีก็เดี๋ยวจะจ่ายเป็นเงินสดเลยนะครับผมก็อันนี้100,000เหรอครับ
ครับผม
โอ้โหมันจะเยอะไป
รับก่อนรับก่อน
โอ้โหอย่านับตังก่อนนะน้องๆดูพี่ตีดูรถสบายๆเลยครับพี่ โอ้ดีเรานี่ก็คุยกันไว้ถูกกว่าที่เราลงราคาอีกนะครับผมเพราะว่าก็เป็นรุ่นพี่ด้วยนะครับผมก็ไม่อยากคิดแพงนะครับผมก็ให้ เอาไปเลย ไม่ขายเลยได้ไหมพี่ตีเอาคืนได้ไหมพี่ตี
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
มาคิดไปคิดมาแล้วเหมือนมันจะ เสียดายอ่ะ เอาคืนดีกว่าพี่
ไม่เอาไม่เอาเอารถคืนดีกว่า
โอ้โหคือพี่ติเขาเราซื้อล้อต่อจากเขา มาซื้อรถเพราะว่าเขาจะเอาล้อเขาคืนนะ ผมจะเก็บไว้ต่อยอดสำหรับคันต่อไปแล้วกัน แอบเซอร์ไพรส์โอเคแล้วพี่ติเอาขึ้นรถยังไงครับเนี่ยเอารถอะไรมา
ปีกมา
อ๋อโอเค
อยากได้
งั้นพี่ติจัดการเลยนะเดี๋ยวเราไปยืนให้กำลังใจ จบแล้วน้องนายรถป๊อปน้องนายซ่อมไม่เสร็จจนพี่น้อยแต่งเสร็จจนขายไปแล้วเนี่ยรถน้องนายยังไม่เสร็จเลย โอ้รถน้องนายช่างก็ทำนานเกิน ช่างแขนขาดหรือเปล่ารถมันแรงไง
เออ
จนอันนี้แต่งเต็มจนเสร็จจนไม่รู้จะแต่งจนขายแล้ว รถน้องนายยังสตาร์ทไม่ติดเลยโอ้โหไอ้คัน 8,000 น่ะไอ้ที่เราทำคลิปซื้อกันโอ้โหนี่ไปแล้วไปอย่างเดียวเลย โอ้ไปแล้วครับน้องๆ เขาจะขึ้นรถไปแล้วแบบนิ่มๆโอ้โห นี่ก็ของแต่งนี่
ของแต่งขนาดนั้น
โอ้โหเอ้าน้องนายซื้ออะไร รถน้องนายขาดอะไร
ขาดไป
จานไฟ
จานไฟมีไหมครับพี่ตี
ไฟไม่มีครับ
โอ้ ไหนรถน้องนายขาดอะไรขาดแค่จานไฟอย่างเดียวเหรอ
ใช่
อันนี้ขาดไหม อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไอเนี่ยอะไรนะสายผ่าเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเฟืองท้าย
เกียร์ เอ้ยไอ้เฟืองท้ายมันอันนี้ไม่เหรอ
เอ้ยอันนั้นชามกด
เอาชามกดไหมเอาอันนี้สายพานขาดไหมเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหรอโช้คซื้อมายังโช้คเอาไหมโช้ค
ยัง
โอ้นี่ขึ้นคันนี้ได้เลยเหรอครับ
ไปได้เชียงได้
โอ้โหสุดเลย ขึ้นมาแล้วครับคนดู รถผมไปแล้วครับรถผมไปแล้วเซ็งเลยแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อสิ่งที่เราจะต้องไปต่อนะครับผมเราก็ต้องไปต่ออยู่แล้วซึ่งเราขายคันนี้ไปไม่ใช่ว่าเราจะจบคลิปอยู่ในซีรีส์แค่รถป๊อปไงคือตอนนี้ร่างกายเราดีขึ้นร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็พัฒนาการเราดีขึ้นจากที่เราขี่ Tmax ได้แล้วในระดับหนึ่งนะแต่ยังขี่ไม่แข็งนะขี่ออกทริปออกอะไรเงี้ยยังไม่ได้นะแต่ขี่ในสนามหรือขี่เล่นๆเนี่ยพอขี่ได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหารถคันใหม่เพื่อมาทดแทนบักป๊อปคันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับว่าเป็นอะไร
R1 เลย
ฮะ
R1
R1 เหรอถ้า R1 ไปใส่เกียร์มือแบบเข้าเกียร์ตัดมาตัดเงี้ยน่าจะ work นะมันมีร้าน Power Speed ทำอยู่อะต้องจัดแล้วล่ะถ้าอยากให้พี่นอยนะครับกลับไปขี่ R1 อีกเหมือนเดิมหรือกลับไปขี่ S1000 เหมือนเดิมคอมเมนต์ให้ทราบหน่อยนะครับว่าเอารถรุ่นอะไรดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บตังค์แล้วผมก็จะซื้อให้ได้นะครับเพื่อเราจะกลับไปอยู่จุดเดิมนะครับแล้วก็จะเก่งกว่าเดิมและแข็งแรงกว่าเดิมนะครับไปแล้วครับน้องๆโอ้โหมันช่างเศร้าครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับน้องๆรถเรา ไม่ <gasps> เป็นไรก็รอติดตามกันชมกันต่อไปนะครับว่าต่อไปเราจะโอ้โหไปละ โอ้โหขนลุกเลย แอบเซ็งว่ะ เอาเป็นว่าเงิน ตัวนี้นะครับผมพี่น้อยก็ น่าจะต้องเอาไปต่อยอดซื้อคันใหม่นะครับผมถ้าอยากให้ซื้อรถอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มานะครับผมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละครับปีนี้ช่องเราจะ1 ล้าน sub ตอนนี้เรา 780,000 คนละอีก 20,000 ก็เป็น 800,000 แล้วภายในเดือนหน้าเราเอา 200,000 เลยได้ป่าวะ เอ้ยยังไงก็ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์ก็ยังดีนะครับผมก็จะไปกดหัวใจให้สำหรับใครที่มาคอมเมนต์นะครับสังเกตได้เลยผมจะกดทุกโพสต์เลยนะครับที่คนมาด่าคนมาชมคนมาให้กำลังใจนะผมไปกดหมดเลยนะผมไม่ซีเรียสนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันแล้วที่ EP ต่อไปหรือว่าซีซั่นต่อไปจะเป็นรถอะไรก็คอยติดตามชมแล้วกันครับผม ไปแล้วครับกลับคอนโดก่อน
เดี๋ยว
ขายรถแล้วไง
โอ้ไม่มีรถกลับ
ไม่ มีรถกลับแล้ว หมดแล้วชีวิตเราไปแล้วคนดูไว้เจอกัน EP ถัดไปนะ หมดอะไรตายอยากแล้วไปแล้วทิ้งแม่งเลยไม้เนี่ย